สวัสดีค่ะ แซ่บแบบมัมมาแล้ววันนี้ติ๊กจะพากินนี่ค่ะ ป่นปลาแห้งเด้อค่ะเด้อป่นปลาแห้งแล้วก็มีส้มผักที่คั่นเองนะคะ ผักก็มีนี้เลยค่ะผักกาดขาวลวก แครอทลวก ถั่วลันเตาลวก ดอกกระหล่ำลวกค่ะ มาค่ะ พร้อมด้วย เนื้อแดดเดียวทอดจ้ะ มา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 กินนำกันค่ะ แซ่บๆเลยจ้ะป่นปลาแห้งบ้านเฮานะคะ มีความดีใจแล้วก็ฟินถึงจะอยู่เยอรมันก็มีป่นปลาแห้งกินได้ค่ะเด้อค่ะผักกาดดองนะคะ มาจ้ะ มากินข้าวกับติ๊กเลย ไปค่ะปะสวัสดีค่ะ แซ่บแบบมัมมาแล้ว มื้อนี้อยากกินอาหารบ้านๆอาหารบ้านเฮาค่ะ ป่นปลาแห้งเห็นบ่คุณ เนี่ยค่ะ ป่นปลาแห้งเนาะของแม่ประนอมนะคะ เป็นกระปุกมาแบบผงแล้วติ๊กก็มาต้มน้ำร้อนใส่แล้วก็ปรุงรสนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นบ่ นี่จ้ะนี่จ้ะมันก็สิเหี่ยเนาะ นี่ค่ะ เห็นบ่มันจะบ่ค่อยชัดปานใดที่บ่ได้ตั้งทางยาวนะคะบ่ถนัดเนาะ แล้วก็มีหมูทอดค่ะ เนี่ยค่ะ เนาะ หมูทอดบ้านเฮาหมูแดดเดียวนะคะ แล้วก็ส้มผักจ้ะ มา ผักก็ตามที่แนะนำเลยดอกกระหลอกกระหล่ำค่ะ มาคำแรกแหกมัน อืม อืมค่ะ เห็นบ่ หยิบส้มผักลงไป ใส่ลงไปค่ะ อืม ตักป่นปลาแห้งราดลงไปค่ะ บ่ได้กินข้าวเหนียวเด้อค่ะเด้อ บ่ได้มาไว้ นี่ค่ะ เห็นไหม อืม อืม แซ่บมาก ฟิน ฟินเหมือนฟินบ้านเราเลย อืม อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ติ๊กด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อืม มากินส้มผักค่ะ คั่นเองเนี่ยค่ะ อืม ตักป่นใส่ค่ะ ป่นปลาแห้งหอมๆบ้านเฮาเลยค่ะ อืม อืม แซ่บมาก อืม อืม เข้ากันแห้งเด้อกับส้มผัก อืม ข้าวเบิดสิบจานกันเด้อเบิดเป็นหม้อกันเลยแบบนี้ <laughs> มาเด้อค่ะ ฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งยุโรปมากินนำกันเด้อ ฝั่งสหรัฐด้วยนะคะ ทำยังไงตาสวยไปหมดจ้ะแซ่บ ผักกาดขาวค่ะ ลวกแล้ว อืม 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 ตก <laughs> ดอกกระหล่ำค่ะ เห็นปะ ไป อืม แนะนำเลยนะคะป่นปลาแห้งแม่ประนอมเป็นกระปุกเด้อ แซ่บแห้ง ได้ใจข่อยแห้ง อันนี้ซื้อมาลองนะคะเห็นอยู่ร้านอ่าเวียดนามก็เลยลองซื้อมาลองร้านเอเชียนั่นแหละค่ะ ปกติก็กินแจ่วบองแม่ประนอมเองอยู่แล้วเนาะ อยู่นี่มันก็จะมีแต่แบบกระป๋องเลยค่ะเด้อ เนี่ย แบบปุกกันนะแบบกระปุก ติ๊กก็เลยเอามาลองเบิ่งอุ้ย อร่อยไม่ได้ค่าโฆษณานะแต่มันอร่อยสำหรับคนไกลบ้านอย่างเราเนาะ นี่ค่ะ แซ่บหลายค่ะ อืม แซ่บค่ะเดี๋ยวเอากระปุกให้ดูนี่ค่ะ ปุกนี้เลยนะ แม่ประนอม อืม ปุกนี้เลยจ้ะ ติ๊กซื้อมาประมาณ สองจุดเก้าเก้า ออย นี่ค่ะ แซ่บ เดี๋ยวสิไปซื้ออีก นะคะ คนไกลบ้านอย่างเรามันต้องกินแบบนี้แหละค่ะ อืม บงส่งแล้วเขาใส่มีจานที่สอง <laughs> นะคะ ส้มผักกับอัน แจ่วปลาแห้งเข้ากันอีหลีเด้อ เนาะ ถ้ามีข้าวเหนียวก็จ้ำเลยเนาะอืม อืม อืม แซ่บมากค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้จะฝากไว้แค่นี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ติ๊กด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปว่าติ๊กจะพาทานอะไรเนาะ ขอตัวจกป่นต่อ <laughs> คลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อืม